คุณสัตย์คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมลงเรือที่หาดสุชาดาในจังหวัดระยองครับ เราครับกำลังมากับชาวบ้านเขาจะพาไปดูวิธีการดำหอยเขาบอกว่าจุดที่เราดำหอยเนี่ยไม่ไกลจากฝั่งมากครับ น้ำประมาณสี่เมตร แล้วจะเอากลับมาทำอาหารพื้นบ้านที่เป็นของเฉพาะถิ่นของคนแถบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันครับ อีกไม่ไกลนะลูกพี่นะ เดี๋ยวต้องเลี้ยวอ๋อหนีขึ้นก่อนโอเคโอเคโอเค
วันนี้ผมต้องลงเรือไปกับพี่ศักดิ์และพี่เบียร์ชาวบ้านตะกวนริมหาดสุชาดาตำบลมาบตาพุดจังหวัดระยองครับ พี่ศักดิ์ตั้งใจจะพาผมไปดำหอยบริเวณหน้าเกาะสะเก็ดแต่โชคเราไม่ดีครับ วันนี้คลื่นลมแรงเรือจอดไม่ได้พี่ศักดิ์ต้องเปลี่ยนจุดดำหอยกลับเข้าไปจอดเรือใกล้ๆกับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ วิธีดำหอยของคนที่นี่จะใช้เครื่องปั๊มลมต่อท่อสายยางเข้ากับหน้ากากดำน้ำ จากนั้นจะใช้หินถ่วงตัวให้จมก่อนจะกระโดดลงน้ำพร้อมกับถุงอวนใช้มือขุดหรืองมหาหอยครับ โดยเฉพาะจุดนี้น้ำลึกเกือบห้าเมตรในขณะที่มีคนกำลังดำน้ำอยู่ด้านล่างชาวบ้านจะต้องมีลูกเรืออีกคนคอยเฝ้าดูแลเครื่องปั๊มลมอยู่บนเรือส่วนใหญ่ชาวบ้านในละแวกนี้ช่วงนี้จะดำได้หอยตลับหอยจอบและหอยครางเป็นหลักครับ
ลงไปก็มีมีอุปกรณ์นะครับมีพวกสายลมหน้ากากแล้วก็ตะแกรงที่เราสำหรับไปใส่นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พวกตะกร้าพวกอะไรที่เราเราคัดเสร็จนะครับ
เมื่อกี้ก่อนที่พี่จะลงดำเนี่ยผมเห็นอุปกรณ์พี่ทำไมมันต้องมีหินต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดมันต้อง
ก็เพราะอ่าเราน้ำทะเลมันจะ มันจะลอยตัวนะครับเป็นความดันถ้าเราลงไปไม่มีอะไรถ่วงมันจะลอยนะครับมันจะไม่จมนะครับต้องหาอะไรถ่วงไว้ครับ
อ๋อเพราะว่าเรา อ๋อเพราะไอ้ตัวหอยนี่มันจะอยู่หน้า
ครับผม
หน้าทรายหน้าดิน
หน้าทรายได้ดินเราก็ต้องไปโกยหาโกยเอานะครับ
ลักษณะดินที่มันอยู่มันจะเป็นไงลูกพี่
ก็อยู่ประมาณเป็นเลนๆผสมดินหน่อยแล้วก็มีลายแกมนะครับ มีทรายแกม
จะเป็นทรายปนดิน
ครับผม
เลน
ครับผม
มันนี้จะชอบอยู่ใช่ไหมพี่
ครับผมอยู่ชอบอยู่ที่นะ
มันจะมีหอยอะไรบ้างที่เราได้เนี่ย
มันจะมีพวกหอยหลายอย่างนะครับมีหอยหอยคาง
ทาง
หอยตลับแล้วก็หอยบิดแล้วก็หอยจอบที่เห็นแล้วก็บางทีก็มีหอยผู้ด้วยครับ
ส่วนอาหารพื้นบ้าน คนที่นี่บอกว่าถ้าวัตถุดิบหลักคือตัวหอยก็ต้องจานนี้เลยครับ หอยทะเลเดือด อาหารพื้นบ้านที่คนแถบนี้นิยมกินกัน และจะต้องใช้หอยถึงสามชนิดด้วยกันเป็นวัตถุดิบหลักครับ เริ่มจากแกะตัวหอยคราง หอยตลับและเอ็นหอยจอบ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ข่า ตะไคร้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล และมะนาว รอจนน้ำเดือดให้ใส่ตัวหอยลงไปครับ จากนั้นใส่หอมแดง พริกสดใบมะกรูด ขาดเหลือให้ปรุงรสตามใจชอบครับ ส่วนอีกจานเจ๊ติ๊ดแม่ครัวฝีมือดี จะผัดหอยตลับใบโหระพาครับ เริ่มจากลวกหอยให้สุก ตั้งกระทะให้ร้อน เอาพริกสดกับกระเทียมลงไปผัด ใส่หอยลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล น้ำปลา และใส่ใบโหระพาปิดท้ายครับ
หอยแล้วปรุงรสล่ะฮะมันปรุงด้วยอะไร
จ้ะ แล้ว ใส่รสดีใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใส่มะนาวจ้ะ
นิดนึง มันแค่นั้นเองปรุงได้สี่อย่าง
จ้ะใส่พริกนะ
รสงั้นมันก็จะเป็นเหมือนพวก คล้ายๆรสชาติต้มยำน้ำใสอะไรประมาณนั้น
ใช่จ้ะแต่ก็ให้มันเผ็ดหน่อยหนึ่งให้จี๊ดจ๊าด
อ่า แต่ต้องเผ็ดหน่อยต้องเน้นเผ็ดหน่อย
จ้า จ้า
แล้วไอตัวผัด โหระพาครับพี่
ผัดโหระพาก็เอาหอยมาลวกก่อนจ้ะให้มัน
คือต้องไปลวกให้หอยสุกก่อนอ๋อให้ปากมันอ้านะใช่ไหม
จ้าแล้ว ให้ปากมันอ้า
อืม
แล้วก็เอามา
ตั้งกระทะใช่ไหมตั้งกระทะให้
เอากระทะ แล้วก็เอาใส่พริกกระกระเทียมใส่ใส่จ้ะ
พริกกระเทียมผัดแล้วแล้วยังไงต่อ
จ้ะแล้วเอาใบโหระพาใส่เอาเครื่องปรุงใส่จ้ะ
อ๋อคือพอพริกกระเทียมผัดเนี่ย
จ้ะ
หอยยังไม่ได้ลงก็เอาโหระพาใส่
ยังเอาพาใส่เอาเครื่องปรุงใส่จ้ะ
เครื่องปรุงปรุงอะไรมีอะไรบ้าง
มีรสดีจ้ะมีน้ำมันหอยมีน้ำน้ำตาลจ้ะ
รสดี น้ำมันหอย น้ำตาล
จ้ะ
เสร็จพอเข้ากันแล้วก็
เสร็จแล้ว คันแล้วเอาหอยเทใส่จ้ะ
อ๋อหอยนี่ลงครั้งสุดท้าย
จ้ะ
แค่คลุกให้มันเข้ากันแค่นั้น
ค่ะคลุก ใช่จ้ะ
ก็เสร็จแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
จ้ะ
อาชีพดำหอยคนที่นี่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับ ถึงแม้จะหากินกันได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่หอยเข้าดีๆ คือระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคม หรือช่วงที่ลมไม่ค่อยแรงนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะวันนี้เป็นเมนูหอยล้วนๆ ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านตรงหน้าหาด แถวนี้เขาเรียกว่าหาดเอ่อหาดสุชาดาต่อเนื่องจนไปถึงทางทางด้านนู้นก็ หาดอะไรพี่
ต่อเนื่องไปทางนู้นจะเป็นหาดแสงจันทร์
หาดแสงจันทร์ซึ่งช่วงนี้นะครับชาวบ้านที่หากินอยู่ตรงหน้าหาดเนี่ยเขาจะมีการดำหอยเนาะพี่เนาะ
ใช่
ดำหอย ลงรอบปูวันนี้เราไปทำดำหอยกันซึ่ง ชีวิตปกติของชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าหาดำได้ทั้งปีแต่ช่วงที่มันจะเข้าจริงเนี่ยมันจะเป็นช่วง ปลายปีจนถึงกุมภา แล้วพอเขาหามาได้เขาจะมาขายครับมาขายตามฝั่ง ราคาไม่แพงมากหอยกิโลละสามสี่สิบบาท แต่วันนี้อาหารพื้นบ้านเราเป็นทะเลเดือดครับทะเลเดือดของที่นี่เนี่ย ลักษณะก็คือต้มยำดีๆนี่เองเพียงแต่เป็นต้มยำน้ำใสครับ แต่วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเป็นอาหารเก่าแก่ของพื้นเพที่นี่ที่เขากินกันมาเป็นร้อยปี และจะต้องใช้แค่สามหอยเท่านั้นนะฮะ ซึ่งวันนี้สามหอยแล้วก็คือจะมีหอยจอบ หอยตลับแล้วก็หอยคราง เขาบอกว่าแค่สามหอยเท่านั้นมันถึงจะเข้ากันทำลักษณะมันต้มยำน้ำใสอีกมีอีกจานหนึ่งฮะก็คือผัดโหระพาซึ่งเป็น อาหารพื้นบ้านของคนภาคตะวันออกถ้าเป็นผัดหอยเขาจะนิยมแบบนี้นะพี่เนาะแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองผมต้องมาที่นี่ครับ จังหวัดระยองรอบแนวหน้าหาดแสงจันทร์หาดสุชาดามาชิมอาหารจานนี้ได้ครับ ที่หาดสุชาดาจังหวัดระยองครับ เขากินข้าวกันหมดเลยนะนั่นน่ะหมดแล้วอะดิ
บัวขาวเต็มๆเลยบัวขาว